โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูในเรื่องของ Cruise Control นะครับ ตอนนี้ผมเหยียบอยู่ที่ความเร็ว 80 นะครับ เราไปกดที่ฟันเฟือง นะครับ แล้วเราไปกดที่เซตนะครับ มันจะขึ้นความเร็วของเราณปัจจุบันนั้นที่เราขึ้นให้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเพิ่มความเร็วครับ เรากดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ กดที่เครื่องหมายบวก ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ กด1ครั้งความเร็วเพิ่มขึ้น1กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในการเพิ่ม ถ้าเราจะลดนะครับ เราก็กดที่เครื่องหมายลบนะครับ ความเร็วก็จะลดลงให้นะครับ ทีนี้ถ้าเราแตะเบรกครับ ผมแตะเบรกนะครับ ระบบมันก็จะตัดการทำงานครับ ตอนนี้เหลือความเร็วที่ 80 นะครับ ทีนี้ ถ้าใช้เราถ้าเกิดความเร็วตอนนี้มันลดลงอยู่นะครับ สมมติว่าความเร็วตอนนี้มันลดลงอยู่นะครับ เราไปกดที่เซตอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเปลี่ยนค่าเป็นความเร็วใหม่ ที่ความเร็วที่ลดลงให้ นะครับ แต่ถ้าเรากดเครื่องหมายบวก ความเร็วที่เราขับอยู่นะปัจจุบันเนี่ย ความเร็ว ไม่ถึง 80 ที่เรา ใช้เมื่อสักครู่นะครับ มันจะเป็นการตั้งค่าไปยังความเร็ว ที่เราอยู่ณตอนแรก นะครับ ทีนี้ เมื่อกี้ผมเหยียบคันเร่งเห็นไหมครับ ผมกำลังเหยียบคันเร่งนะครับ ไฟกระพริบนะครับ คือผมเหยียบคันเร่งเนี่ย แล้วผมก็กดเซตอีกทีหนึ่งครับ มันจะเปลี่ยนค่าความเร็วใหม่ให้เราทันทีหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ปล่อย คือการ ใช้ Cruise Control ครับ เราสามารถกดที่เครื่องหมายบวกก็ได้ครับ แต่การกดเครื่องหมายบวกเนี่ย มันจะช้ากว่าการที่เราเหยียบคันเร่งนะครับ แต่ถ้าเราจะเหยียบคันเร่งเราก็เหยียบได้เลยนะครับ เนี่ยผมเหยียบอีกทีนึงนะครับ พอผมเหยียบปุ๊บเห็นไหมครับ ความเร็วผมเหยียบเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวเลขกระพริบให้เราครับ ว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่ 83 นะ แล้วผมกด เซตอีกทีหนึ่ง มันจะเปลี่ยนค่าเป็นความเร็วใหม่ให้เราทันทีเลยนะครับ ครับ แต่ถ้าผมลดความเร็วผมก็กดที่ตัวนี้ นะครับ มันก็จะลดความเร็วให้เรานะครับ ตอนนี้ผมแตะเบรกครับ ปรากฏว่ามันก็เลยเหลือที่เป็นสีขาวๆแล้วขึ้นตัวเลขว่า 86 นะครับ ครับ ทีนี้ครับเรายกเลิกนะครับ ก็คือกด ที่ ตัวนี้ก็ได้ นะครับก็คือที่ฟันเฟือง ระบบก็จะยกเลิกการทำงานให้เรา ทีนี้ประโยชน์ของ Cruise Control ที่เราได้รับครับก็คือในเรื่องของ ช่วยนะครับลดอาการเมื่อยล้านะครับในขณะที่เราขับรถเดินทางไกลเป็นเวลานานๆนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ ผม เบียด เลนช่องจราจรไปทางขวามือนะครับระบบ เตือนนะครับก็คือระบบ lane departure นะครับ ก็จะทำงานให้นะครับ แล้วในขณะเดียวกันถ้ามีรถแซงซ้ายแซงขวามาครับมันจะขึ้น ตรงหูช้างให้เรานะครับ ซึ่ง Cruise Control มีประโยชน์มากๆเลย นะครับ โอเคครับ